ค่ะ สำหรับการบรรยายธรรมในหัวข้อข้ามกระแสของท่านอาจารย์กำพลทองนุ่มก็ได้จบลงแล้วนะคะไม่ทราบว่าเพื่อนของเราท่านใดมีคำถามไหมคะเราจะใช้เวลาช่วงนี้ตอบคำถามกันก่อนที่จะไปพักเบรกนะคะ สงสัยว่าจะตอบได้ไม่ครบทุกคำถามนะคะ จะพยายามเลือกคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนของเราให้มากที่สุดนะคะ คำถามแรกนะคะ ขอทราบวิธีมีสติในขณะทำงานประเภทใช้ความคิด ตัวอย่างเช่นงานคำนวณงานวางแผนเป็นต้น เพราะรู้สึกว่าเวลาใช้ความคิดทำงานแล้ว รู้สึกว่า สติ ไม่มีทุกทีเลย อันนี้คงเป็นปัญหาที่หลายคนน่าจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ รบกวนท่านอาจารย์ชี้แนะด้วยค่ะ
จะถามใช่ไหมว่า เวลาแมวมันจ้องจับหนูเนี่ย มันใช้ความคิดไหม อ๋อขอไปนะเธอตอบว่าเราไม่ใช่แมวรู้ได้ไง แมวเขาทำหน้าที่นะ การทำหน้าที่ของแมวเนี่ย ต้องมีสติมีสมาธิด้วย อาจจะไม่ใช่สมาสมาธิแต่มีสติโดยธรรมชาติธรรมดาอยู่แล้ว แมวจึงจับหนูได้ ญาติธรรม ทำงานไปก็มีสติได้ ใช้สติแบบธรรมชาติธรรมดาตั้งใจทำงาน อย่างรู้สึกตัว รู้สึกว่าเรากำลังทำงานอยู่อารมณ์ปัจจุบันอยู่กับแดนงานของเรา อันนี้สติโดยธรรมชาติ อย่าไปรู้สึกตัวล้วนๆเหนือสมมุติเป็นปรมัตถ์โอ้เขาไม่ได้จ้างเรามาเจริญสติ ให้เรามาทำงานแบบรู้สึกตัว ทำงานโดยสติโดยธรรมชาติเนี่ย มันจะอยู่กับปัจจุบันกับแดนงาน ความผิดพลาดของงานจะไม่เกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้น เราจะทำงานแบบเพลินไม่เหนื่อย กรรมกรตักทรายเนี่ยตักทรายทั้งวันเขาไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ ทางกายเหนื่อยแน่นอนแต่จิตที่ไม่เหนื่อยเพราะเขาไม่ได้คิดปรุงแต่งอะไรเขาอยู่กับแดนงานของเขา การมีสติตั้งใจทำงานตั้งใจวางแผน การตอบปัญหาการวางแผนการคิดแก้ปัญหาอันนั้นเป็นสติโดยธรรมชาติ ใช้ได้ ประคองได้ ตอนนั้นอาจจะไม่บรรลุธรรมนะแต่ทุกข์ไม่เกิดก็แล้วกัน บรรลุธรรมแล้วยังมีทุกข์อยู่เนี่ยมันก็ยังใช้ไม่ได้ทุกข์ไม่เกิด มีความผ่อนคลายสบายๆอยู่กับแดงน้ำเราตรงนั้นอย่างมีสติ วางแผนแล้วเนี่ยถูกแล้วกำลังวางแผนแต่ว่า มันจะมีความกังวล นะวางแผนไปแล้วเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะโอ้ความกังวลเป็นแขกที่ไม่ได้เชิญนะ ให้ก็จรมาแล้วก็จรไป ความกังวลไม่ใช่รู้อ๋อนี่เรากังวลแล้วนะสติเกิดรู้ทันในความกังวล คือคิดล่วงหน้า ทุกล่วงหน้า การที่เรามีสติรู้กับแรงงานของเรากับการวางแผนการทำงานกับความคิดเนี่ยมันจะไม่ทุกข์หรอก แต่ทุกข์เพราะว่าเราเผลอปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งที่เป็นความกังวลเข้ามาแทรกต่างหาก เพราะฉะนั้น ทำได้ รู้สึกตัวอยู่กับแรงงานนี่กำลังนั่งอยู่นี่ก็รู้สึกนะ พูดคุยนี่ก็รู้สึกตัว ผมไม่เคยเผลอลุกขึ้นยืนเลย รู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะ สติโดยธรรมชาติ อ่ะแค่นี้นะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะเพื่อนของเราบางคนเนี่ยนอนไม่หลับค่ะ เป็นห่วงงานมีความกังวล อยากทราบว่าจะดูจิตอย่างไรหรือว่าควรจะสวดมนต์ภาวนาเพื่อข่มไว้ดีกว่ากันคะ
ปัญหานอนไม่หลับเนี่ย มันก็ผมว่าเคยเป็นนะ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับอาจจะเป็นว่ากลางวันหลับเยอะ นอนไม่หลับอาจจะดื่มกาแฟ นอนไม่หลับอาจจะจากการคิดมาก นอนกลางวันเยอะ ดื่มกาแฟ หรือนอนไม่หลับเพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่ดี แต่ผมอยู่ในเคสนอนไม่หลับเพราะคิดมาก เมื่อก่อนคิดมาก คิดตั้งแต่หัวค่ำ จนตีสี่แล้วยังไม่จบเรื่องคิด แล้วพอมาปฏิบัติธรรมมาเจอสติเนี่ยโอ้ การเจอสติแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ย เราเดินไม่ได้ยกมือสร้างจังหวะสิบสี่จังหวะไม่ได้ว่าเราดูจิตได้เนี่ย เราดูจิตดีกว่า นอนดูจิต ตีสี่แล้วมันดูเท่าไหร่ก็ไม่หลับดูเท่าไหร่ ดูจิตแบบไม่มีหลักในการดูมันก็คิดดูอ่ะ คิดดูอ่ะไม่ใช่ดูคิด มันก็ฟุ้งปรุงแต่งไม่เลิกอ่ะโอ้ตื่นเช้ามาเครียดปวดหัว เนี่ยไปดูจิตครับนะ การนอนไม่หลับเกิดจากความคิด ผมมีวิธีการแก้ปัญหา การสวดมนต์ ช่วยได้ การบริกรรม พุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอช่วยได้ พอจิตมารู้อยู่ที่การเคลื่อนไหว ของท้องพองยุบ พอจิตมารู้อยู่ที่อารมณ์พุทโธช่วยได้ ผมเองนี่ใช้วิธีการ มารู้กายเคลื่อนไหว นอนพลิกมือเล่นหลับตาก็ได้ ลืมตาก็ได้นอนพลิกมือเล่นหลับตาสบายพลิกมือเจริญสติเพื่อจะหลับ ไม่ใช่เจริญสติเพื่อให้มันตื่นทำเล่นๆสบายๆผ่อนคลายทำ โอ้หลับไม่อยากตื่นเลย ตอนนั้นมันต้นมาในความคิดไม่กวนเพราะความคิดทำให้เราไม่หลับพอเรารู้สึกตัวมาสนใจที่กายเคลื่อนไหวไม่สนใจความคิดอยากคิดคิดไปในที่เหลือของเราเราจะรู้สึกตัวกับการนอนปฏิบัติธรรมในขั้นสุดท้ายก่อนจะหลับเหมือนตอนก่อนจะตาย คนก่อนจะหลับเหมือนคนก่อนจะตายนะนอนหลับสบายเลย หลับสบายไม่ต้องฝันอะไร ตื่นมาสดชื่น คนนอนไม่หลับไปดูจิตเนี่ยอันตรายนะ การดูจิตเนี่ยถ้าดูไม่เป็นนะเราจะเข้าไปในอาการของจิตคิดปรุงแต่ง อย่างนี้ถูกไหมอย่างนี้เพ่งหรือเปล่าอย่างนี้มันไม่ชัดโอ้ มันก็ช่วยกันคิด double คิด เรามาดูกายบ้างสิกายมันไม่คิดหรอก มาดูกายมันไม่คิด เมื่อดูกายแล้วเนี่ยจิตมันจะเริ่มผ่อนคลายการที่จะเห็นรูปนามเนี่ย ดูกายได้เห็นชัดเจนมาก ชีวิตปัจจุบันได้ง่ายคือการดูกายไม่ได้ปฏิเสธจิตเมื่อดูกายพร้อมแล้วโอ้เรื่องของจิตเนี่ยไม่ต้องไปหาดูหรอกเขาผ่านมาให้ดูเอง มันผมไม่ต้องไปหาใครหรอกแขกมาเอง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะ ดูกายเคลื่อนไหวสบายๆดูเพลินๆแล้วก็หลับสบายเลยอย่าไปยุ่งกับความคิดอย่าไปยุ่งกับจิต เพราะเรายังดูไม่เป็นยังไม่ชำนาญ บางคนการปฏิบัติธรรมเนี่ย แนวไหนดี ทำแนวไหนดีแนวนั้นก็ถูกแนวนี้ก็ถูก ผมสรุปแล้วสรุปแล้วนะมีสองแนว แนวรู้กับแนวหลงนะ ถ้าแนวรู้ต้องรู้สึกตัว รู้ตัวตะพึด รู้กายรู้จิตนี่แหละถ้าแนวหลงเนี่ยจะดูข้างนอก มันหลง หลงจาก หลงลืมเนื้อลืมตัว ใช่ไหม เนี่ยบางคนบอกว่าปฏิบัติแล้ว เอ่อ อันนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหม ดูกายดีไหมดูจิตดีไหม บริกรรมดีไหมโอ้ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่สาระ แต่ถ้าเราดูว่าไม่ทุกข์ดีไหมอันนี้ดีกว่า ไม่ทุกข์ดีไหมเนี่ย แล้วเวลานอนไม่หลับเนี่ยอย่าไปบังคับ อย่าไปห้ามให้มันหลับอย่าไปห้ามให้มันคิดอย่าไปอยากให้มันหลับ คิดในใจว่าหลับก็ได้ไม่หลับก็ได้ ดีแล้วที่มันไม่หลับนะ เราจะได้ปฏิบัติธรรมให้สว่างไปเลย มองการไม่หลับเป็นส่วนดีใช้ความไม่หลับให้เป็นประโยชน์โดยการปฏิบัติธรรม อย่าไปบังคับอย่าไปเคร่งเครียด เรามักจะอ้างว่าเราไม่ค่อยมีการไม่ค่อยมีเวลาไปปฏิบัติธรรม โอ้บนเตียงนั่นแหละ ไม่ต้องไปเข้าคอร์สเลย บนเตียงนี่แหละ เอาเตียงเอากายเป็นวัดเอาใจเป็นพระ เราไปที่วัด นอนเจริญสติไปย่านสว่างเลยพอเราตั้งใจที่จะไม่สนใจว่าจะหลับหรือไม่หลับเนี่ยมันหลับเอง ถ้าอยากหลับมันไม่หลับ ไม่หลับก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเรามารู้สึกตัวเล่นๆเก็บเกี่ยวบุญทุกเวลาที่มันไม่หลับไม่หลับอ๋อต่อไปเราจะไม่อยากหลับนะ อย่างผมเนี่ยสองทุ่มมันจะหลับตะพึดเอ๊ะ มันมักจะหลับ ก็ถึงเวลาสองทุ่มปั๊บมันติดโทร